ต่อไปนะคะเป็นเมนูชาไทยเย็นค่ะ เราจะใช้ชาแดงนะคะ ตักมาใส่ หัวกาแฟค่ะ 2 ช้อนเหมือนเดิมนะคะ ทำการพักชาไว้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครมีถุงชงนะคะ ก็สามารถชงแบบถุงชงก็ได้นะคะ ถุงชงแบบนี้ ก็คือตักชาใส่ ในนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำร้อน ลงไป ได้เหมือนกันค่ะ กดน้ำชาที่ 100 ml นะคะ น้ำข้นหวาน 40 ml ค่ะ น้ำข้นจืด 35 ml ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ท็อปด้วยฟองนมค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชาไทยเย็นนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการชงชา ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือชาไทยนะคะ ให้กดไว้แล้วเทใส่เหยือกหรือใส่ขวดอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแช่ไว้ข้ามวันนะคะ วันต่อมาชงก็จะเข้มข้นมากขึ้นค่ะ